วันนี้นะคะเราจะมาที่ตลาดนัด อำเภอคอนบุรีค่ะ จะเป็นตลาดไนท์นะคะ ข้างโรงพยาบาลคอนบุรีค่ะ จะมีทุกวันพุธ จะมีช่วงเย็นค่ะเป็นตลาดไนท์ก็ถ้ามาซื้อของก็เริ่มได้ตั้งแต่3 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อหมูไปทำหมูกระทะ เดินเข้าไปดูก่อน ว่าพอจะมีอะไรเหลือให้เราซื้อไหม เพราะว่าวันนี้เรามาเย็นนิดนึงอะค่ะ ประมาณ5 โมงกว่าแล้ว นี่ค่ะ ก็ยังมีรถที่กำลังเข้ามาอีกเยอะเลยค่ะ6 ลูก 50แตงโม ไม้กวาด35 บาท3 อัน 100โซนนี้ก็จะเป็นของกินนะคะ เครป มีไส้กรอกค่ะ แล้วก็มีน้ำอ้อยสด มีชากาแฟไข่มุก ร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านขายปลาค่ะ พวกปลากัด พวกปลากัดลาย พวกปลาทอง พวกอะไรพวกเนี้ย มีกุ้ง มีอะไร
มีจ่าก็ได้อยากเอาปลา
ด้านนี้ก็จะเป็นปลาทูค่ะ20 25 60ทาโกยากิ คนเยอะมากเลยค่ะ
เอาอะไรมาเอาอะไรก็เอามาเลยค่ะ ไข่ละ10 บาท
ด้านนี้จะมีปลาเผานะคะ150 140 130เรียงตามไซส์เลยค่ะ ตัวใหญ่ๆมันๆ
เรียบร้อยเลยกินยาก แกกินเลย
ด้านนี้มีหมูนะคะ หมูสดโลละ120 บาท นี่ค่ะ หมูสดโลละ120 บาท ผักสดนะคะมะเขือถุงละ10 บาทเอง มีกะหล่ำมีผักกาดขาว หมูสเต๊กค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ชุดละ50 บาท
เธอมันต้องเอาผักแบบนี้นะ เก็บสดๆจ้ะ
เอา
เอาแบบนี้แล้วก็กระหล่ำใช่ไหม
ผักกาดขาวขึ้นช่ายด้วย
เด็ดแล้วก็มาจ้าสดๆนะคะ ถ้าแม่มีกวางตุ้งให้แม่เอากวางตุ้งมาด้วยก็ได้นะกวางตุ้งก็ทำได้นะ
อืม
อันนี้เท่าไหร่
ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเดินดูเสื้อผ้าไปพลางๆก่อน ก็จะมีเสื้อผ้านะคะ ทั้งมือหนึ่งและมือสองขายเยอะมากเลย นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นค่ะ จะมีติดฟิล์ม แล้วก็มีเคสโทรศัพท์ ด้านนี้ก็จะเป็นชุดชั้นในค่ะ ก็จะมีไซส์ใหญ่ไซส์ปกติ มีเสื้อกันหนาวเสื้อผ้าแฟชั่นเยอะแยะมากเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ข้างโรงพยาบาลคอนบุรีเลยค่ะ จะเป็นตลาดนัดทุกวันพุธค่ะ เดินกันไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าเป็นตลาดนัดที่ใหญ่พอสมควร โซนนี้นะคะที่ติดฝั่งโรงพยาบาลคอนบุรีก็จะเป็นโซนของเสื้อผ้าค่ะ มีทั้งมือหนึ่งมือสองมีกระเป๋ารองเท้าอะไรพวกนี้เยอะแยะเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแล้วก็แว่นตาแว่นกันแดดแว่นสายตา มีหมวกนะคะ แล้วก็จะมีพวกกางเกง เกงขาสั้นกางเกงวอร์ม เสื้อยืดแฟชั่น ร้านนี้จะเป็นถุงเท้าค่ะ ถุงเท้า พวกทิชชู่อะไรพวกนี้ค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นผ้าห่ม มีกระเป๋า มีผ้าขนหนู เยอะมากเลยค่ะ ใครที่อยากจะได้นะคะ เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าก็สามารถแวะมาได้ ที่ตลาดนัดไนท์วันพุธนะคะ ข้างโรงพยาบาลคอนบุรีค่ะ เดินกันไปเรื่อยๆ เผื่อว่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้าง ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เดี๋ยวเราไปหาซื้อของกินกันต่อ แล้วเราก็มาเจอคุณป้านะคะ ขายขนมนางเล็กถุงละ10 บาทค่ะ ถ้า13ถุง100 บาท แกจะขายอยู่ที่ตลาดไนท์ตรงหอนาฬิกาด้วย แต่ถ้าวันพุธแกจะมาขายอยู่ข้างโรงพยาบาลคอนบุรีเนี่ยค่ะ ตลาดนัดนี้เลย
อร่อยถูกใจด้วยน้ำจิ้มสูตรเด็ด สูตรเฉพาะของทางร้าน ราคาเบาๆ เพียงไม้ละ 5 บาท ไม้ละ 5 บาท ลองมาแวะชิมกันสักนิด แล้วจะติดใจนายอ้นลูกชิ้นทำเอง ลูกชิ้นอร่อยจากสระบุรี อร่อย อร่อย
ส่วนร้านนี้นะคะเราก็จำได้เพราะว่าพ่อค้าก็จะไปขายอยู่ที่ตลาดนัดวันอังคารบ้านมาบตะโกเอนหมู่2ค่ะ ยังไงเค้กโบราณ อร่อยอยู่มันโบราณโบราณ อันนี้ไส้ไก่ตูดไก่ไก่ทอด โอ้ยกระเป๋า ไข่ปิ้งทรงเครื่องไม้ละ20 บาทนะคะ ตอนนี้น่าจะ6 โมงกว่าแล้วคนยังเยอะอยู่เลย คนแน่นมาก
ตรงไหนมีน้ำ
โอ้โห ปลาแดดเดียว ปลาเผาตัวใหญ่ๆ มันจะมีไหมหมูนะ จากที่เมื่อกี้เยอะๆเหลือ2-3ก้อนแล้ว
แม่เดี๋ยวกำลังดูว่า
จานละ100แล้ว อันนี้ยังยี่ขาว เมื่อกี้เราตัวดำปิ๊ด
โอ้ยตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่แล้วก็
ตัวใหญ่แล้วก็ตัวดำด้วยนะ
ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน
ไก่ หมู
สดไหมล่ะ
ไม่หมูต้มแล้ว อันนี้สด
เออต้อง160
เมื่อกี้ก็มีแต่มันก็สวยอยู่นะแต่ว่าจะหมดแล้วตอนนี้
อันนั้นอันนั้น 120เดี๋ยวเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็ไม่มีเดี๋ยวก็ไม่มี
ไม่มีก็ต้องรีบเดินกลับไปเพราะว่ามันเหลืออยู่ไม่กี่ชิ้นละ
เออ
แต่เมื่อกี้ตอนแบบ
หมดเดี๋ยวมาดูก่อน ดูทรงเหมือนจะไม่มีนะ
วันนี้เราก็มาซื้อกระหล่ำดอกนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปหัดทำแกงส้ม เอาไปหัดนะ เพราะว่าเราทำไม่เป็น ซื้อแล้วซื้อแล้ว นี่
ดีนะมองเห็น
<laughs> ตอนนี้นะคะเราซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือของที่เราซื้อ เต็มไม้เต็มมือเลยมีทั้งผักทั้งไข่มีทั้งดอกหอมมีทั้งดอกกะหล่ำ
ตัวเป็นอย่างนี้เนอะจับไปเนอะ
แล้วก็มี กางเกงด้วยส่วน นี่ คือของที่พี่สาวซื้อ นี่ค่ะ หิ้วกันคนละไม้คนละมือ ซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านเพราะว่าเราจะต้องไปทำหมูกระทะกินกันก่อน ตอนนี้ก็ยังมีคนที่กำลังเข้ามาก็มีนะคะบางคนก็กำลังกลับเพราะว่าตลาดมันเป็นตลาดไนท์ค่ะก็จะมีขายถึง ค่ำๆก็ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะก็สามารถที่จะแวะได้ตลาดไนท์คอนบุรีติดกับโรงพยาบาลคอนบุรีเลยค่ะ